ก็
ต้มหน่อไม้ก่อนต้มเอาน้ำขมมันออกกันเด้อพี่น้องนี่
ใช่ค่ะ
อืม
เอาจารย์ใช่ไหม
อืม นี่บักบวบเด้อพี่น้องนี่ บวบบ้านเฮา นะ แล้วก็จะมาใส่กับแกงหน่อไม้ เข้ากันนะคะนี่
ใส่บักอั่วบักอื้อจ้า
ฟักทองบักอื้อ
วันนี้
นี่ผักอีตูใบแมงลักแล้วก็เห็ดเนาะเห็ดเผาะบ่
เห็ดถอบกับเห็ดไอ
มีเห็ดเผาะพร้อมใส่เห็ดเผาะด้วยนะฮะเห็ดเผาะมาจากบ้านเฮาแล้วก็เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดอัน
ใช่ไหม ล้าง
เห็ดลม
เห็ดลมโอ้ยบักอือเป็นแต่มันแท้อ่ะมากมาได้บักอือ
จ้า ก็ลงเห็ดลมหรือว่าเห็ดอัน
น้ำยานางเราก็เดือดแล้วนะฮะทีนี้ขั้นต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้ลงเอาหน่อไม้ลงฮะ หน่อไม้ก็ลง หน่อไม้ก่อนเดือดใส่หน่อไม้ลง ว้าวนี่ หน่อไม้ก็ต้มน้ำคมออกแล้ว ใส่หน่อไม้ลงก่อน เสียงดังแน่นะพี่น้องเพราะว่าเราต้องเปิดเครื่อง ดูดความร้อนนะฮะเพราะมันร้อน ต้มหน่อปั๊บ ไหม
ต้มเสร็จ
เข้มข้นนะเนี่ยน้ำยานางเข้มข้นเลยนะฮะ
จ้า
นี่ก็เชฟของเราไว้ฮัลโหล
ฮัลโหล
หลานสาวคนสวยวันนี้หลานสาวคนสวย
ใช
โชว์ฝีมือนะฮะ
่ ทำให้ครอบครัวกินค่ะวันน่ี้ครอบครัวมาเที่ยวหาค่ะ
ใช วันนี้มาเที่ยวหาหลานสาว แกงหน่อไม้หม้ออย่างใหญ่ รอให้มันเดือดแล้วเราก็ใส่ ฟักทอง เห็ดเผาะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่เห็ดเผาะ นะฮะ
ใส่ ใส่เรือดีค่ะ
ใส่น้ำปลาไปก่อนตอนนี้ก็เดือดแล้วแกงหน่อไม้ นะฮะ
เราแค่นี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราค่อยดูความนัวอีกรอบนึงว่ามันจะนัวเท่าไหร่นะคะ
จาก จากเชฟน้องหญิงนะฮะ ใส่น้ำปลาร้า
ก็ ใส่ ปลาร้าลงไปเลย
ปรุงรสเลย
ปลาร้าหนึ่งกระบวยเลยค่ะ
อื ม หมดใส่ทั้งขวดเลย
ไม่ถึงขวดนะคะเดี๋ยวใส่หนึ่งขวดเดี๋ยวเค็มนะคะ
อ่า โอ้โหหอม อ่าใส่น้ำปลาร้าแล้วหอมมากพี่น้อง หอมจริงๆ ถ่ายยาวเลยนะฮะ
เสร็จแล้วนะคะใส่เห็ดลงไปค่ะเห็ดซิซิลี่ลงไปค่ะ
ใส่เห็ดนะฮะอันนี้เห็ดมาบินตรงจากไทย เห็ดเพาะกับเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้บ่เห็ดไข่ อ่า เห็ด
ลงไปเลยค่ะ
อันนี้ก็เห็ดหูหนู นะฮะ นี
สรุปว่าแก่งหน่อไม้หรือแกงเห็ดคะ
ทั้งสองอย่างจ้าทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ เราปะปนกันไปเลย แซ่บนัวเหมือนเดิม โอ้หอม หอมมาก หม้ออย่างใหญ่เลยนะฮะ วันนี้เรามาเที่ยวกินแกงเห็ดนะฮะ <laughs> มาเที่ยวหาหลานสาวกินแกงเห็ด เมนูเด็ด ส้มตำก็โขลกไปแล้ว
กลัวมันไม่นัว
มันไม่นัวมันไม่นัวเราก็เพิ่มปลาร้าอีกสักทัพพีหนึ่งละ
ไม่พอละ
ยังไม่หมดนะฮะ เครื่องอ่ะ ยังเหลือฟักทองมะบวบ ชะอม ชะอมเอาไว้ช็อต ช็อตที่ปิดไฟเนาะ ลูกโดด ใบแมงลัก เพิ่มน้ำปลาร้าอีกนะฮะ นางกลัวบอกว่ามันจะไม่นัว หม้ออย่างใหญ่
ไม่นัวก็เค็มค่ะรอบนี้
ใช่ พอก่อนละมั้ง แค่น้ำปลาร้าแค่น้ำแค่น้ำปลาร้าเรามันก็แซ่บละ
ต้องพอก่อนค่ะ
น้ำปลาร้าเขาปรุงรสมาเรียบร้อยน้ำปลาร้าสุก เสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่าเราเปิดเครื่อง
น้ำปลาร้าสุกค่ะ ตามอใบไม้นะคะ
ตาบอใบไม้ เราเดือดนะฮะ แล้วเราก็ใส่อะไรฟักทองเหรอใส่ใส่ฟักทองต่อไป
ค่ะ เดี๋ยวเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวมาใส่ฟักทองค่ะ
อืมหอม
เราอย่าเรียกว่าแกงหน่อไม้ค่ะเราเรียกว่าแกงเห็ด
แกงเห็ดเผาะ
แกงหน่อไม้เออแกงเห็ดใส่หน่อไม้ค่ะไม่ใช่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ
กลับใช่ไหมกลับคำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แกงเห็ดใส่หน่อไม้ อุ้ยจะแซ่บ ยั่วน้ำลายมาก
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บแน่นอน ใส่ไปเลยเออ ใส่ฟักทองลงไปเลยทีนี้มันเดือดมันก็ สุกละ ใส่ฟักทองตามด้วยฟักทองนะฮะ เหลืองอลามเลย
บักอือค่ะพี่น้อง
บักอือภาษาอีสานเขาเอิ้นบักอือ
บักอือค่ะพี่น้อง
ภาษาไทยก็ฟักทอง
ไปไม่เดือดเขาก็เข้ามาอีกรอบ
แล้วโอเคนะครับรอมันเดือดแล้วก็ถ่าย ลงแล้ว ช็อตสุดท้ายก็คือเอามาบวกแล้วก็ชะอมใบแมงลัก
เต็มหม้อค่ะอันนี้
ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเค